สวัสดีค่ะ สมรชาแนลนะคะนี่ยายซื้อนี้มานะคะ ยังไม่ได้ประกอบเลย จะประกอบก่อนเด้อพี่น้องจะไว้ตรงไหนเนาะมันถึงจะบลมโอ้ยเสียเป็นบ่ถ้าเป็นบ่เนาะนี่น้องกุญแจกับบ่มีเนาะเอาที่นี่เนาะโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ลมใส่หัว ไทยบ้านนอก
ครับผม
มี
เรื่องอะไร
กุญแจบ่
ฮะ
อีกง่าย
มีกุญแจบ่
กุญแจโยมีอยู่แล้วกุญแจรถ
ว้าย
โอ้ยโวยวายอะไรเนาะ
ค่อยจะเอาน็อตนี่ไหม
ฮะ
ค่อยจะเอาขันน็อตนี่ค่อยซื้อนี่มา มันไม่มีที่ขันนี่
อยากได้กุญแจบ่เอากุญแจนี่
โอ้ยนึกว่าโวยวายอะไร
กุญแจนั่นมันใส่บ่ได้
ฮะเสียไปเฮ็ดหยังซะ
นี่เอามาขันน็อตนี่
โอ้ อันนี้มันไขควง เออถามหากุญแจก็โยเห็นแต่กุญแจรถตัวนั้นแหละ
เออ
สุดยอดจริง
โอ้ยนอกเจ้าก็ได้
รีบทำให้เวลาแปดนาที
โอ้ยเร็วๆแม่ไทยเป็นนอก เอา เอา เอาหยังมาให้ยาย โอ้ยร่วมแล้วหาง
ฝนจะตกแล้วเร็วๆหน่อยไม่มีที่ตากผ้าน่ะ
เร็วๆไทยเป็นนอก มีบอเขาใส่จังใส่นี่
เอา
เขาใส่แบบไหนเอา
กุญแจ
อะไรอ่ะกุญแจ
ไขควง
ไม่วางสั่นเนาะบ้านี้
บ่เอาบ่
เอาละเนาะ
โอ้ยเอาก็เอาเถอะแม่
ซอยเฮ็ดทำไม
โอ้มีการซ้อยเห็ดอีกบาดนี้
ซอยเฮ็ดเลย เจ้าเป็นสร้างเออ
เอามันมีหูอยู่บ่เอานี่
มันมันมีหู
ทุกคนมาดูนะครับว่าแปดนาทีจะสำเร็จหรือไม่นะครับ
มัน มันเป็นแบบหมุน
คืออยู่ครับแคบที่ออกมาเดินพี่ดีกว่านี่
ฮะ
ใครคนนอกก็ยังบอกทำอะไรกัน
โวยวายอะไรกันครับเนี่ยโวยวายอะไร
โอ้
ทำอะไรกัน
กัน
หนอ
อะไรกันไม่รู้
โอ้ยเนาะ
เอาบาทนี่
ขณะเดียวกันผมก็เจอใครไม่รู้นะฮะ
โอ้ย
นะฮะบ่าวต่อยหรือเปล่า
มันก็เป็นอย่างเสีย
ใช่นะครับบ่าวต่อยนะครับ
อัน
เอาใครเสื้อเหลืองใครเสื้อเหลือง
มักอันน้อยหรืออันใหญ่
เอาอันเอาที่เป็นเป็นแหวนนะแม่
ฮะ เวียนแบบใดน้อบาทนี่
โอ้ยมันเป็นแหวนหมุนนะแม่
อ้
แหวนหมุน
เอาไทยบ้านนอกถือขนาด
าว เวียนบ่มีแล้วเอาไปจำหมดล่ะ
เอาเอาสั้นๆจ้ะเอา
แหวนเอาไปจำหมดแล้ว
จับไว้เอาโอ้ยเนาะเจ้านี่เนาะ
โอ้
เอาเอา
ตกลงทำเป็นบ่
ฮะ
เป็นไหม
ตกลงทำเป็นบ่
โอ้ก็พอเฮ็ดเป็นอยู่ดอกเฮ็ดซะดอก
สีเป็นบอ สีเป็นบอ
ตกลงทำเป็นบ่
ซีเฮ็ดเป็นบ่
โอ้
เออ
สีสีเป็นบอ
ยเนาะ เฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้
เฮ็ดเป็นบอ
เฮ็ดเนี่ยนี่ใส่แหวนนี่ทำเป็น
โอ้
เอ
บ่
อ
พอเฮ็ดเป็นอยู่แนวอื่นเสียบ่เคยเฮ็ดได้แนวอื่น
เออ
อ่ะแนวอื่น
เสีย
อู้
แนวไหนเนาะ
แนวอื่นแนวอย่างนอกบาทที่หนึ่ง
ฮะ
อืม
แนวอื่นแนวอย่างนอกบาทที่หนึ่ง
แบบออกแบบเสื่อมหมู่นั่น
เอา
อ๋อออกเชือกออกออกออก
แหล้วบ่เป็น
เอาเอา
ออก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 
ฮะเอาเอา
ใช้หูมันน่ะ
หูหาหูให้เจอ
เอาเจ้าก็อย่าดิ้นเลยแม่เจ้าก็จับนิ่งๆนี่แม่
เออ
จับ
เออ
ยายก็จับ
เอา
เออ
เฉยๆ ไม่ต้องช่วยเขาจับใส่จับขา
เว้ยเนาะยายเอ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เราเราใส่น็อตหรือ
นะ
เป็นไหนเข้าหรือยัง
ยัง
อะไรเข้าอะไรเข้า
นี่ก็ไม่เอาใส่
น็อตใช่ไหม
โอ้ยมันก็บอกเข้าเลยเจ้าก็เอามาใส่หูมันเนาะ
โอ้เอ้ย จับดีๆน็อตใช่ไหมเนี่ย
เออ
ได้โอ้ยตาย
ไอที่บอกเข้าเนี่ยน็อตหรือเปล่า
โอ้ยท่านประธานสวนี่ก็ได้
โอ้โห
โอ้
เฮ้ยนะ
เออ เออ
สุดยอด
เออ
เอากระจับเนียนๆเนี่ยกว่
เอา
อ
า
เอาก็จับเองสิ
ืม
อ้าว
อ๋อ ตอนนี้ฟ้ามืดมาแล้วนะฮะ
ว่า
คอยดูนะฮะว่ายายสมรจะประกบ้ชั้นเสร็จหรือเปล่า
พี่น้องเอ ย
โอ้ยตายแล้ว
นะฮะ
เฮ็ดแนวใดบาดนี้
เอาแล้วเอาแล้ว
มืด
เบิ่งเบิ่ง
อู้
มาแล้วนะฝนจะมาแล้วนะฮะ
ซื้อมา
อ้าว
นี่มีที่จะแขวนผ้านะฮะเพิ่งซักผ้าเสร็จนะฮะไม่มี
แล้วยังไม่ได้ประกอบ มันนอนแล้วนอน
ใส่นอบาดนี้
ที่ตากแล้วนะครับ
อีก
เจอไหมเจอไหม
โอ้ตายแล้ว
หูใดเป็นหูใดเนาะอีพ่ออีแม่เอ้ย
ก็คำคำๆไปก็เจอแล้ว โอ้โห
โอ้ ยน้องหาหูบ่เห็นอีกเลยนี่
โยก
ว่าอ้าล่ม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 
อันนี้ก็หูน้อยแต่แท้อันนี้ก็ได้
โอ้ขยายหน่อยสิ แรกๆก็เป็นอย่างนี้แหละ รูมันน้อย อืม ขันไม่บ่อยก็หลวมเอง
เขาเขาทำไม่เป็นน่ะนี่
เบิ้งเบิ้ง
เนี่ย
ใครทำให้เป็น
ไอ้
โรงงาน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โรงงานทำไม่เป็น
อ้าวไปว่าโรงงานก็ทำให้เป็นอีก
เอาเอาเอาแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแบบไหน
เออ เอ
โรงงานมันทำมาเป็น
อ อย่าติ้งอย่าติ้งอย่าติ้งคิง
อย่าติงคิงว่ะ โรงงานมันทำไม่เป็นอ่ะปกติน่ะ
อืม
มา
สมอชาแนลนะอะไรก็ทำเองเป็นหมดเลย
อย่าว่าจังสัน เอามันคือมันหนีบตัวนี้ไว้บานนี้
เอา
หนีบอะไร
โอ้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น็อต
แปดนาทีจะเสร็จหรือเปล่านะฮะ
เออเข้ายังบานนี้
อ่านะครับ
เขาแล้ว
พี่เสือให้เวลาแปดนาทีนะครับนะตั้งเวลาแล้วด้วยนะครับ
เออจังสั้นนะแม่เอ้ย
อืม
อย่าติงคิงเด็ดขาดเด้อ
ดูซิดูซิ เสร็จไหมครับเจสมอน
เสร็จ
โอ
แปดนาที
เสร็จเสร็จ
้
เสร็จนะ อ่ะชัวร์นะอ้าว
เสร็จค่ะโอเค เหลืออีกขาหนึ่ง
อืมๆเดี๋ยวนี้ต้องอู้ตายตาย
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ามือไม้อ่อน มือไม้อ่อนไปทำอะไรมา
อืม
ไปทำอะไรมาครับ
อืม
ตกลงคุณดูแล
อย่าให้รู้นะครับ
เอา
ไหมนี่
น็อตเฮียไปใส่ระบาดนี่
น็อตอะไรนั่นไง
เนี่ยอยู่นี่นี่น็อตนี่
โอ้
นั่นน่ะ
โอ้นี่ตัวนี้
มันจะเสร็จไหมดูมาดูนานกว่าเดิมแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวหมุนซะก่อน
อ่ะหมุนก่อนหมุนก่อน
เอาเสียบเข้ามาให้แม่
อ่ะเสียบอะไร
เออ
เสียบน็อต
อ๋อเสียบเสียบน็อต
โอเคน็อตเปลี่ยนเติมเต็มพื้นแล้วนะคะท่าน
อืม เอาเร็วๆ
โอ้
นะผมให้เวลาแปดนาทีนะครับ
ย คือมันก็
คุณต้องเสร็จนะครับ ท่านไทยบ้านนอก
เดี๋ยวหมุนมาก่อน
อุ้ยเอา
โอ้ยป่านตั้งลงสีเอารวดนี้ก็ได้
ใส่รู โอ้ยรูมันน่ะ เขาทำไม่เป็นน่ะเนี่ยเห็นไหม
มันเป็นยังไงรูมัน
มันเป็นเหลี่ยมๆมันเป็นยังไงไม่รู้มันมัน
อ๋อมันเป็น
เออเพิ่
ไม่ทะลุ
เหลี่ยม
นก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แหละให้มันแน่น
เนี่ยมันไม่ทะลุออกมาข้างนอกนะ
เอาเอาน็อตตัวเมียมาบัดนี้
สลับข้างหรือยัง ลองสลับข้างไหมล่ะ
นี่ อ่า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 ขันขันขัน
อ๋อ นี่มันคือขดแล้วบัดนี้
ๆ อะไรคดอะไรคด
มันบดีไงว่า มันบด
เอาแต่มันนอกมันมีคดด้วยเหรอครับ
ี
โอ้มีแหละเนาะ
อืม คดข้างเดียวป่ะ
ผมว่ามันน่าจะเกินแปดนาทีแน่
น็อตนะฮะ
ๆ เลยนะ คลิปนี้นะ
เอาเอาน็อตตัวผู้มา
เอาน็อตตัวผู้นะอ่ะ
คุณยาย น็อตตัวเมียมานำ
อ่ะตัวเมียตัวผู้ตัวเมียนะครับ อ่ะตัวตัวผู้เป็นเดือยนะครับ
ไหนบ่มีโอ้
อ่า
เสียบอยู่ใส่บัดนี้อื้อ
นั่นแหละก็รู้มันไม่มีนี่แหละ
อ่ะช่วยกันเร็ว
โอ้ย
โอ้คุณยายนั่งลงคุณยาย
คุณยายนั่งลง
ฮะ
บ่แม่นอื่นไกลย่านหน้ามืดอะนะ
อ๋อหน้ามืด
เออ กงโก้กงโกอยู่นะวัด
โอ้ย อยากช่วยเนาะ
มิ่งลงไปนี่ทำยังไงนี่
โอ้ยนี่ลงไปกับนอนกับวันเท่านั้นตัว
นั่นนะเซ่
ยามองยาดมก็บ่มีความเป็นประธานสวได้นี่
อืม
หกสิบสี่นะคุณยายสมรนี่ยูทูบเบอร์สุดยอดเลยได้นี่
นี่
อืม
ข้างบนก็
เอาเอาทางใต้ซะก่อนทางทึ่งแล้วจึงเอา
เอา
เอาเอาเข้าหูมันนี่ไม่หัน
เดี๋ยว
อ้าว
เอ
เดี๋ยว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 
เกือบโดนหัวช่าง
า
เดี๋ยวโดนหัวช่าง
แล้วนะ
โอ้
โอ้ยเนาะ
เพิ่นเลยสิมาลอบทำลายกันซะละมานี่
อ่า
ฮะตกลงมันจะได้หรือไม่ได้นี่
หืม
มันเข้าบ่ได้เลย
เข้าหรือยัง
เข้าหรือยัง
เขาบ่ได้
เข้าหรือยัง
เข้าบ่ได้
เขาบ่ได้
โอ้
เขาทำไม่เป็นบ่
เอาโอเคแล้วทางนี้แน่นปักเลยบัดนี้
แน่นปักเลยนะฮะแน่นปักเลยนะแต่ไม่ต้องบอกแน่นปักเลยนะครับ
อ่าแล้วทางนี้ล่ะ อ่ะ
ถอยๆมาทางพี่เนี่ยเถอะเออ
เอาเอา
โอเค
โอ้โห
อ่ะ
เอา
อ่ะยกให้
โอ้สรุปเลยให้ผมเฮ็ดผู้เดียวตัวสนี่
สรุปแล้วก็ให้ช่ว้ยไง
โอ ย
อืม
ถามหากุญแจโยกุญแจก็มีแต่กุญแจรถตัวนั้นแหล้ว
จะถามหากุญแจเนาะกะ
เอาน็อตมันคือเหลือสัน
อ้าว
อ๋อ
อ้าว
ข้างบนสี่ตัวเด้อข้างบน
ฮะ
อ้าว
อีกเด้อ
บ่
น็อตเหลือน็อตเหลือ
ข้างบนสี่นะ
นะครับท่านผู้ชมน็อตเหลือนะฮะ
ข้างบนสี่ตัวมันจะเหลือได้ไง
ครับนี่ก็เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ของไทบ้านนอกนะครับ นี่นะครับ
โอ้ยพี่น้องเลย
อืม
เออบาทโอ้มีฮอตแวนคุณน่ะ
ดูสิ ยายทำเอง ตุ้มหู
ฮะ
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 ตุ้มหูวันนั้นที่มันหายแล้วมันเหลือข้าง
เอาแล้วอันนี้ขันตรงไหนอะ
ไว้เอาไปอันมองอันนั้นเป็นหยังนี่
เดียว ติด เออ
ลงรับจำนำ
เหมาะเลยได้นี่ ลงจำนำเลยได้นี่
มันจำบ่ได้
ฮะ
มันจำบ่ได้
ทำไมล่ะ
มันขายได้อย่างเดียวบ่ห้ามจำแต่ขายได้บ่
มันใช่ได้อย่างเดียวใช่ค่ะ
ห้ามจำในขายได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านผู้ชม
โอ้ตัวนี้มันหลวมคุณยายเอ้ย
มันหลวมนะครับ
ฮะ
สงสัยคลิปนี้จะสิบนาทีนะ
เอาละครับ
ย่านพูดอยู่ไอ
อ่ะผมให้เวลาคุณอีกสองนาทีนะครับ นะถ้าคุณไม่เสร็จแล้วก็นะครับ
ฮะ อืม
ผมก็จะถ่ายต่อแล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะ เอาล่าสุดนะครับ
เอาเอาข้างบนก่อนไทยบ้านนอกข้างล่างพอก่อน
ล่าสุดผมเห็นรถข่าวอมรินทร์มานะครับ
เดี๋ยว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 
นะฮะ
ทำเวลานิดนึง
เมื่อกี้ครับ
ว้ายก็เฮ็ดให้มันเลี้ยวซะก่อนแล้วเนาะ
ไหนนะรถรถข่าวอมรินทร์ไปนู่นแล้วครับ
อ้าวน็อตบ่พอน็อตหายเบิด
ไป ไปนู่นนะครับไปนู่นแล้วไปข้างหน้าแล้ว
อ้าว สรุปแล้วน็อตไม่พอเด้อพี่น้อง
โอเค
อ้าว
น็อตหายหมด
เอาเมื่อกี้ผัดเกิน
ไม่ใช่ทำหายแล้วไปหาว่าน็อตเขาให้มาไม่พอ
ไม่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 ได้หายไปไหน
เอ๊ะเอ๊ะ
หึเอ๊ะอะไรเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยต่ำมือระเบิดพี่น้องเอ้ยอื้อ
พายุก็ร้องคลืนคลืนนะฮะ
ปาตัวอืม
เรียกมาช่วยก็ไม่บอกเนาะ
โอ้ยเพิ่นให้เฮามาประกอบให้คักๆเลยตัวนี้ คุณยายสมนท่านประธานสวที่เคารพ
ไอ้นี่มันเหลือ แต่ว่าน็อตข้างบนมันพอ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 มีบอลในรถเอามาใส่เนี่ย
นั่งลงนั่งลง
มันคนละไซส์มั้ง
ข้างบนหัวมันจะร่วงใส่เด้พอก่อนหยุด
เอาละครับ ตอนนี้จะเสร็จแล้วนะครับ
เร็วๆมันจะข้างบนมันจะร่วงใส่พอแล้ว
แล้วเราคิด
เดี๋ยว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 
ยืด
ว่ามันเสร็จทันแปดนาทีแน่นอนนะครับผม
เดี๋ยวให้เริ่มมันแปดนาทีแล้วนี่
นะฮะผมให้เวลาคุณอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับ
โอ้ย เอาจักสมงนึงเป็นอย่างพี่น้องเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ได้นะครับ เวลามีจำกัดนะครับ
อืม
อ่ะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาพอ
อ่าอ่า
ว้ายคือเร่งเนี่ยอัน
พอก่อนเดี๋ยว
อ่า
นี้
พอแล้วข้างล่าง เอาข้างบน
เออเออ
นี่นี่นี่มันจะร่วงใส่หัวอะไรนี่
โอ้ยเจ็บหัวเข่าเลยพี่น้องเลย
เอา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 นี่นี่ท่านนี้ท่านนี้เอา
อ่า
เอาเอาเอาหมุนหมุนมาหมุนมา
หมุนไปหมุนไป
จับไว้ในแม่เจ้าน่ะ
จะจับอยู่
อ่าจับไปเลยนะครับ จับไปเลยนะฮะ
เออ เอาได้การซะโอ
อ่าได้การตลอดนะฮะเอา
้
เอา
เอาเอา
เป็นอะไรบ้านี่
เข่าอยู่
อ่าน
เป็นจังไดแล้วเนาะความฮักนะฮะ
นี่ไงทะลุมาแล้วนี่ โอเค แต่น็อตมันหายสองตัว
ไม่เป็นไรครับน็อต
อันนี้สองข้างนี้หนึ่งข้างนู้นหนึ่งอ่ะ
เธอน่ายันได้ประกอบเตาแก๊สให้เพื่อนอยู่เด้อนี่เด้อ
มันก็แขวนผ้าไม่ได้นะแบบนี้เนี่ย
ไม่ได้ นี่มันหายนี่
ฮะ
มันหายนี่
เอามันสิหายไปใส่เมื่อกี้คือว่ามันเกินอยู่
อันนี้นี่หมุนดิหมุนก่อน บอบอเกินนี่มันหายสองอันนี่หมุนหมุนก่อน
ไปหาตอกมามัดเอา
ครับ
นี่หมุนทางนู้นทาง
โอ้อยู่ได้อยู่อยู่ได้อยู่
บ่ได้ดอก
เอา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 ไข่ควงตัวนั้นมา
ระหว่างที่ต่อนะครับน็อตหายนะครับน็อตหาย
ลาวก็หัก ผ้าหนักนิดนึงหักนี่
เอาเอาเอา
เหรอ
อืม
คุณยายเอาไข่ควงกันมา
อืมน็อตหายนะผมช่วยหา
มันหักแล้วนี่ยังไม่ได้ใส่ผ้าเลยหักแล้ว
ไม่เจอนะครับ
ต้องเปลี่ยนเอาตัวนี้ไปใส่ข้างบน
สรุปน็อตหายนะฮะ ไม่เจอจริงๆนะครับ
โอ
หายส้องตัวเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์สมรชาแนลเด้อสวัสดีค่ะ
เออไปกดไลค์กดแชร์.
ยังไม่